หน้าพรรคประชาชนค่ะ ติงการทำงานของรัฐบาลนะคะ อยากจะให้มีการลงนามสันติภาพค่ะ เพื่อสงบศึกจะได้ไม่เกิดการสูญเสีย และมีการพูดว่าสงครามสุดท้ายแล้วก็ต้องจบด้วยการเจรจานะคะ เพื่อไม่ให้เกิดสงครามในอนาคต แต่คุณเท้งรู้ไหมคะว่า เราเคยมีประสบการณ์มาแล้ว เราเคยลงนามมาแล้วนะคะ แต่สุดท้ายแล้วกัมพูชาก็ไม่หยุดค่ะ กัมพูชาก็ยังคงเริ่มก่อนนะคะ ยังคงปะทะ ยังคงโจมตีไทยเราก่อน จึงทำให้เกิดเหตุการณ์นะคะ การปะทะ เกิดสงครามขึ้น ณ ปัจจุบันนี้ค่ะ เพราะว่าสันติภาพนะคะ ใช้กับประเทศกัมพูชาไม่ได้ค่ะ คุณเท้งคะ ก็สงครามสุดท้ายแล้วจะจบยังไงใช่ไหมคะ กัมพูชาต้องสยบให้กับไทยค่ะ แล้วก็คืนทุกอย่างที่เป็นของประเทศไทยมา ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดิน ปราสาท หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของประเทศไทยที่คุณเคยยึดไปค่ะ คืนวัฒนธรรม คืนการเคลมทุกอย่างให้กับประเทศไทยด้วยค่ะ แล้วก็ต่างคนต่างอยู่ค่ะ สร้างกำแพงไปเลยค่ะนะคะ สร้างกำแพงให้สูงไปเลยค่ะ ต่างคนต่างอยู่ ไม่ต้องแบบพึ่งพาอาศัยกันนะคะ นั่นแหละค่ะ คือจุดจบนะคะ ของสงครามนี้นะคะ ผลสรุปค่ะ